ก็ตอนนี้นะครับผมก็ จะมาบอกว่า ผม พรุ่งนี้จะไม่ลงคลิปนะครับผมแต่ พรุ่งนี้จะไม่ลงคลิปนะครับวันศุกร์นะ วันศุกร์ผมจะลงคลิปนะครับทุกคนจะ เอ้ยทุกคนก็จะได้เห็นแบบวันศุกร์ใช่ไหม จะเห็น ว่าผม เปิดหน้านะครับ มันก็จะเปิดหน้าแต่ผมน่าจะเปิดหน้าไปหลายคลิปแล้ว นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะมาหาคนที่จะแอดผมใน Free Fire นะอย่าลืมแอดผมด้วยนะครับ ลืมแอดผมด้วย นะเดี๋ยวผมทิ้ง UID ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมก็จะรับ Free Fire นะ แล้วคนเนี่ยเลย ผมจะแอด คนนั้นแล้ว นะ ก็ ยกเว้นคนเดียวเลยนะครับคนเดียวผมจะแอดคนเดียวนะครับผมนะคนเดียวใครที่ดูคลิปนี้แล้วทิ้ง UID คลิปนี้ผมก็จะ ไปแอดทันทีเลยนะครับนะผมก็จะไปแอดทันทีเลยแต่ถ้าใครมาที่หลังก็ ไม่ได้นะครับหมดเสร็จเลยนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับใครที่อยากแอดผมก็ อยากแอดเดี๋ยวผมทิ้ง UID ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ